3 อย่างนี้ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียว นี่คือทางธรรมดา แต่พี่ก็ต้องใช้แรงบวกเวลา โอเคไหมคะ พี่ต้องทำพี่ต้อง active เพราะว่าพี่ไม่ได้มีตังค์โยนกล่อง ไม่ได้มีเหรียญที่จะโยน เพราะฉะนั้นพอไม่ได้มีเหรียญที่จะโยนปุ๊บพี่ก็ต้องออกแรงนะคะเคาะจอเคาะใจให้ได้ 300-500 ดวง 2 กดแชร์ แชร์ไปเลย แชร์แล้วกับทำบุญ ได้บุญ ถ้าเขาบอกว่าขอบคุณ ถ้าเขาเข้ามาดูแล้ว แล้วมันเป็นประโยชน์กับเขา พี่รับคำขอบคุณไปได้เลย ได้ความรู้เดียวแต่ถ้าเขาจะด่าให้มาด่าโค้ชเอวายแต่รับรองว่าถ้าเขามาเจอเขาไม่ด่าหรอก เขาด่าไม่ลงหรอกค่ะ เขาจะขอบคุณได้วยซ้ำเขาก็จะได้ความรู้อ่ะ เข้าใจไหมคะเขายังไงยังไงมาได้ความรู้แน่นอน เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปทำบุญที่วัดแล้วตอนนี้สวเนี่ยไม่เข้าวัดแล้วนะ อยู่แต่ใน TikTok นี่แหละคือการทำบุญออนไลน์ที่ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียว ต้องซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะคะ อันนี้อันที่ 3 คือการเสนอหน้าแล้วก็เสนอตัวนะคะ จะเป็นสวแล้วก็สามารถเสนอหน้าและเสนอตัวได้ ที่นี่ไม่ได้ดูอายุนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ ไม่ว่าพี่จะเข้าไปห้องผู้จัดห้องไหนก็แล้วแต่ อย่าลืมว่า TikTok มันเป็นแพลตฟอร์ม ถูกไหมคะ เราคือ user พี่รู้ไหมว่าแพลตฟอร์ม TikTok มีคนเล่นเป็นพันล้านคนทั่วโลก คนไทยมี 70 ล้านคน สิงอยู่ใน TikTok สิงในที่นี้ก็คือเป็น user ที่เข้ามาเล่น เช่นพวกเราเนี่ยนะคะ อยู่ใน TikTok เนี่ย 40 ล้านคน มันก็จะมี 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่เล่นแล้วไม่ได้ตังค์เขาเรียกกลุ่มหนึ่งคือผู้เสพเล่นแล้วไม่ได้ตังค์ทำเงินจากช่องทาง TikTok ไม่ได้ เสียค่าเน็ตเหมือนเดิม ค่า Wi-Fi ค่าบ้านค่ารถ ค่าอะไรก็แล้วแต่ พี่ไม่สามารถหยิบเงินจาก TikTok ไปจ่ายได้สักบาทเดียว แต่กลุ่ม 2 คือกลุ่มคนที่เล่น <coughs> ก็คือผู้สร้างสามารถทำเงินได้ หยิบจับเงินในอากาศได้ถอนเงินภายใน 1 นาที อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น 1 กับ 2 กลุ่มเนี้ยพี่ก็ลองพิจารณาตัวเองว่าพี่อยู่กลุ่มไหน พี่ทำเงินได้ไหม ถ้าพี่ยังทำเงินไม่ได้ พี่ยังอยู่ในผู้เสพอยู่ โอเคไหมคะ แต่ถ้าพี่ทำเงินได้แล้วพี่อยู่ในกลุ่มผู้สร้าง หรือเราจะเป็นทั้งผู้เสพผู้สร้าง พอเราได้ปุ๊บเราก็สามารถเสพก็คือแบ่งปันผู้อื่นได้อีกนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากผู้เสพเป็นผู้สร้างกลุ่ม 1 เป็นกลุ่ม 2 ที่จะทำเงินจากช่องทาง TikTok ได้ พี่ต้องเรียนรู้ <coughs> ความรู้มาก่อนเงินเสมอ โอเคไหม